สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ย.ย่างยิม ตอนนี้นะครับประเทศเรานะครับก็มีทรงที่ดีขึ้นดีขึ้นทุกวันนะฮะเราก็ยัง work out from home work out from home อยู่นะครับเพราะว่าเพจผมเน้น work out from home อยู่แล้วนะครับกับพื้นที่แคบๆของเรานะฮะวันนี้ก็เหมือนเดิมครับ3ท่า3เซต ดูท่ากันเลย ถือดัมเบลของคุณมาด้วยนะครับหรือไม่ก็ขวดน้ำนะฮะวันนี้เป็นท่าออกกำลังไปกับดัมเบล ท่าแรกนะครับเป็น squat กับดัมเบลสวิงนะครับเรา squat ถือดัมเบลอันเดียวครับ squat ลงไป พร้อมกับสวิงไปข้างข้อเท้าข้างหนึ่งหน้ามองไปข้างหน้า แล้วสวิงกลับขึ้นมา1สวิงลงไป บิดกลับขึ้นมา สวิงลงไป บิดกลับขึ้นมา ท่าที่2 one leg dumbbell raise โอเค one leg ก็คือให้ยืนขาเดียวอันนี้นะครับเราจะเล่นกับ balance ของตัวเราด้วยถือดัมเบลไว้ยืนขาเดียว ขึ้น มาที่ไหล่แล้วชูขึ้นนับ1ลง ชู2ลงอย่างนี้นะครับท่าที่3 dumbbell kickback งอเข่าเล็กน้อยครับอ้าขาพอประมาณข้อศอกนะครับพยายามให้อยู่ตั้งเอาไว้แล้ว kickback มันออกไปครับกลับมา แล้วก็กลับไป ไป ออกไป yes มาครับ แต่ละท่านะครับคราวนี้ไม่จับเวลาแต่เราเล่นเป็นครั้งนะครับผมจะเล่นที่8ครั้งพอนะครับโอเคดนตรีมา โอเค เตรียมพร้อมนะครับซ้ายขวานับ1นะครับทำได้ซ้ายขวา ซ้าย1อันนี้คือ1นะทำ8โอเค พร้อมนะ3 2 1ไปครับ1
หนึ่ง
2 สควอตลงไป3
สอง สาม สี
4
่ ห้า
5 6
หก
7
เจ็ด
8
แปด ง่ายจัง
ง่ายดิแต่เล่นแบบ3เซตไง
โอเค
มาเตรียมท่า2ท่า2ของเธอเดี๋ยวไปนิดนึงเดี๋ยวโดนโคมไฟโอเค
เออ
one leg กับดัมเบล raise ไป ข้างเดียวก่อนนะครับ3 2 1ไปครับ1 2 3 4 5เกร็งตัวไว้ครับเกร็งตัวไว้6 7 8เปลี่ยนข้างครับ1 2ไป1 2 balance สำคัญครับ balance 3 4 5 6 7ผมขยับยึกๆเลย8โอเค มาท่าที่3ไม่ต้องพักไม่ต้องพัก วันนี้เราเล่นเป็นดัมเบลกันนะ ไปท่าที่3 ขาเล็กน้อย
Kick back
ดึงมันขึ้นมาที่เอว พร้อม kick back 3 2 1 8ครั้งไป1ไม่เหวี่ยง2 3 4 5 6 7 8โอเค กลับมาท่าที่1นะครับ วันนี้พักน้อยเพราะเราไม่ได้ cardio อะไรทั้งหนา
อย่า
<coughs> มาเตรียม3 2 1ไปครับ1 2 3 4 5 6 7เอ้ยต้อง16ครั้งเลย9
ใช่10
10มันซ้ายขวานับ1นี่หว่า
11 12 13
เมื่อกี้แอบดีใจอ่ะ
14 15 16
โอเค
ไรก่อน
ท่าที่ 2ครับ
อ่ะ balance
balance balance มา ยืนข้างเดียว3 2 1ไปครับ1
1
หันหากล้องหน่อย
2หันไม่ได้อ่ะ
<laughs>
3 4
ดี
5 6
balance สำคัญอย่าเอาเท้าลง
7 8
โอเคเปลี่ยนข้าง ยก3 2 1ไป
1 2 3 4 5 6 7
โอเค
8
ท่าที่3ดัมเบล kickback งอตัวงอตัว พร้อม3 2 1ไปครับ
1
เด
2
ฮู้
3 4
5
5
6
6
7
7
8
8 เย
โอเค่ ไม่ต้องสงสัยนะว่าตอนนับกิฟเขาหันไปทางนั้นทำไมทางนั้นมีกระจกอีกอันหนึ่งนะ
จะได้เช็คว่าแขนไม่ตก
คนเรามันต้องมองท่าของตัวเองด้วยนะครับว่าแขนเราตกไหมปึ๊บอย่างเงี้ยตกไหมหรือว่าเฮ้ยเราเหวี่ยงไปไหมเหวี่ยงไปไหม
แขนตกไหม
ก็ต้องปรับแก้นะ โอเคพร้อมนะครับเซต3พร้อม เตรียม3 2 1ไปครับ1
ยัง
1โอเค2
1 2
2 3
3
3
3
4
4
4
4 5
ยิ้มไว้
5
เก็บขึ้นมาด้วย
6 6 7 7
8
8
8 โอเค
8
มาท่าที่2ต่อเนื่องต่อเนื่องใครให้พักไม่มีพัก เนี่ยแหละพักแป๊บเดียวนั่นแหละขาเดียว ยกขาขึ้นมา3 2 1ไปครับ1 2 3 4
5
5 6
6 7
7
8
8เปลี่ยนข้างครับ เริ่มไป 1
1 2 3 4
เราจะไม่ยอมล้ม
5 6 7 8 รอด
โอเค ท่าสุดท้ายครับ kick back kick back พร้อม ตั้งท่า3 2 1ไปครับ1
1 2
ดี
3
ดี ก้มหน้า
4 5 6 7 8
โอเค สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะได้ท่าพวกดัมเบลนะฮะเอาไปใช้นะครับประกอบกับท่าอื่นคืออันเนี้ยมันไม่เหนื่อยแบบเหนื่อยหรอกแต่ถ้าเล่นหลายๆเซตมันจะกระชับกระชับเข้าไปนะครับกระชับหลายส่วนด้วยลองเอาไปเล่นกันดูนะครับไม่ก็เพิ่มน้ำหนัก weight นะฮะตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็ไปประกอบกับพวก cardio สัก15นาทีแล้วค่อยเล่นพวก weight training อีกนิดนึงนะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับ